พี่น้องนี่หมากอันนี้ บ้านเฮาเขาขายขายอยู่ในห้างพี่น้องแต่ว่ามันบ่ค่อยหลายพี่น้อง หมากอันนี้พี่น้องหมากอีหยังล่ะ เนี่ยโอ้เกิด มันขึ้นหลายหลายพี่น้องเพิ่นบ่เก็บกินแหม สาวอุบลก็สิพามาเก็บกินเนาะ พุ่นน่ะ บ่ได้บักหลายนึง ก็ใส่ปากพี่น้องอื้อหือแซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม มันจะออก หวานๆส้มๆ อืม พี่น้อง บ้านเฮาอยู่นำห้างเนาะเพิ่นขายเนาะ นะหมากมันพี่น้อง กินแบบธรรมชาติเลยพี่น้องแบบบ่ต้องล้าง อืม บ้านเฮาขายแพงพี่น้อง อยู่นี่มันขึ้นตามอืมพี่น้อง พี่น้อง บ้านคนรวยพี่น้อง อืม ต้น ขอพักเบรกพี่น้อง พักเบรกเลยมาดื่มกาแฟข้างบ้านเพิ่นนะ ก็เลยเห็นหมากอันนี้ ก็เลยพาเก็บกินพี่น้อง พุ่นนะจ๊ะได้บักหลาย พอใส่ปากบักหลายเทื่อ อืม ว่ามัน บ่กล้าถ่ายหลายให้เบิ่งพี่น้อง แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า